I am survival. I am survival. In game last day on earth, one name all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปกันที่บังเกอร์อัลฟาชั้นสามนะครับ น่าจะทำได้แค่คลิป เคลียร์บังเกอร์อัลฟาชั้นสามเท่านั้นนะ เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับ อ่า ก็วันนี้มีอีเวนต์บังเกอร์อัลฟาพอดีด้วยนะ ได้ฤกษ์งามยามดีครับ ส่วนงานแฟร์เดี๋ยวผมค่อยไปลุย นอกรอบเอาแล้วกัน เพราะว่างานแฟร์ของผมก็น่าจะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันตันแค่เลเวลสามทุกคน ระดับที่สามเองครับ หลังจากนั้นก็คือเก็บแต้มเพื่อที่จะเอาตั๋วเขียวนะ ก็มีโอกาสได้ปืนได้อะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยไปทำไม่เป็นไร เอาเรื่องการปล้นของเราก่อนดีกว่าเนาะ ดีไหม น่าจะดีแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขอเตรียมของแป๊บนึงนะครับ ผมจะได้เอาของไปเคลียร์ด้วยไง ของที่แบบอยู่ใน กล่องอย่างพวกแทร็กนะครับ อ่า บ้ง แล้วก็พิมพ์เขียวอาวุธปืนแบบนี้นะ ที่มีอยู่ที่บ้านครับ แล้วก็จะได้เอาไปละลายที่บังเกอร์อัลฟา รวมทั้งที่อยู่ในกระเป๋าวิเศษด้วยนะครับ พิมพ์เขียว เผื่อจะฟลุกได้ พิมพ์เขียวปืนลูกซองแบบกระจายนะครับ หลายคนได้แล้วผมยังไม่ได้เลย แล้วกว่าจะมานั่ง เอาของมาเติมตกแต่งปืนเนี่ยนะ ต้องใช้ระยะเวลาในการตามหาอีกนะครับ คลิปที่แล้วมีน้องแนะนำมาว่าให้ผมเอาไม้ธรรมดาไปแปลงเป็น ไม้แผ่นไม้สนก่อนแล้วก็เอาไปเผามันจะได้อยู่นานขึ้น หรือไม่ก็เอาไปเผาเป็นถ่านมันจะได้เยอะขึ้นเนาะ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลมากๆนะครับผม กำลังคิดว่าต้องเอาอะไรไปบ้าง คือถ้าลุยชั้นสามอะ ถ้าอยากให้ประหยัดจริงๆก็ต้องใช้วิธีลากซอมบี้ แล้วคือยังไง คือผมลากซอมบี้ไปแค่ สองสาม ครั้ง ครั้งนี้จะลากได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ แล้วลืมไปด้วยว่าต้องลากยังไงก่อน เอาเป็นว่าคลิปนี้ได้เห็นความทุลักทุเลของผมแน่ๆเลยทุกคน โอเค แปลงอาวุธเรียบร้อย ผมลืมอะไรหรือเปล่าวะ เปลี่ยนชุดไหม เออ ชุดนี้อยู่แล้ว เปลี่ยนชุดบ้างนะครับ ชุดเดิมจำเจมันก็จะดูแบบเบื่อๆไป เดี๋ยวเราเปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนบ้างอะไรบ้าง เฮ้ยผมเอาของออกจากไอ้นี้หรือยัง จากรถมอเตอร์ไซค์หรือยัง จริงด้วยยังไม่ได้เอาออก ชุดเอาไว้ก่อนก็ได้ เอาของพวกนี้ออกก่อนครับ ไม้ อ่ะ แปลงเลยก็ได้ บางคนยังไม่มีหมาก็มาอัปเกรดโต๊ะอันนี้ก่อนก็ได้นะ เพราะว่าเราได้พิมพ์เขียวหนึ่งอันใช่ไหม เราสามารถอัปเกรดโต๊ะได้ทั้งสองอันเนี่ย เราจะได้แบบผลิตไม้ได้เยอะขึ้นต่อรอบ ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเอาอะไรดี เออ อาจจะเอาโต๊ะก็ได้มั้ง หนึ่งสองหนึ่งสองเจ็ดนะครับ ขอบคุณ เพลเยอร์ ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะ หนึ่งสองหนึ่งสองเจ็ด โอเค อย่างที่บอกไว้นะครับ คลิปนี้เราจะมาลุยชั้นสามเดี๋ยวชั้นสอง ชั้นสี่เดี๋ยวผมแอบไปลุยทีหลังละกัน ถ้ามือใหม่ถามว่าชั้นสี่ควร ควรไปลุยไหม ยังไม่แนะนำให้มือใหม่ไปนะครับ ว่า ชั้นสี่มันจะมีป้อมปืนหนักที่แบบยิงแรงมากๆนะ เพราะฉะนั้นก็ ชั้นสองชั้นสามมากำลังดี ชั้นหนึ่งเราต้องมาลุยอยู่แล้วนะ ชั้นที่ผมอยู่เนี่ย เดี๋ยวดูซิว่าวันนี้จะได้พิมพ์เขียวใหม่ไปบ้างหรือเปล่านะครับ เอาจากในกระเป๋าวิเศษด้วยนะ อือหือ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ซ้ำ อะไรอ่ะ ได้ดาบใหม่ครับ ดาบมาเชเต้ แต่ดีหรือเปล่าไม่รู้ อื้อหือ ซ้ำอีก ยังมีอีก ยังมีอีก นี่ เอา เอา เอาขวานมาทำไมกด กดเพลิน กดเพลินเลยได้ขวานมาเพิ่มอีกหนึ่งอันเลย โอ้ซ้ำ แล้วก็พิมพ์เขียวหายากอยู่ตรงนี้ครับ ได้จากการเก็บแต้มฤดูกาลนะ เผื่อใครแบบ ทำไมพี่มีพิมพ์เขียวหายากเยอะจังเลยนะ ได้จาก เฮ้ย นี่ไง ได้อันใหม่มาอีก อีกหนึ่งอันครับ เหมือนกล้องอะไรสักอย่าง เพิ่มความแม่นยำหรือเปล่า โอ้โห ดู ดูซิจะซ้ำ ซ้ำรัวๆ ซ้ำหมดเลย ได้มาเยอะก็เท่านั้นน่ะ มันซ้ำเหมือนเดิม หมดยังอะ เหลือสามอันสุดท้าย โอเคครับ ซ้ำหมด เออ เอ็นดู เอ็นดูกันได้ซ้ำ เรียบร้อย ไปลุย บังเกอร์ฟ้าชั้นสามดีกว่านะ เก็บตุ๊กตาด้วยครับ เอาไว้เพิ่มแต้มงานแฟร์แสนเหงา ตอนนี้เราก็โอเคอ่ะ เหมือนเคลียร์ภารกิจเสร็จไปอีกหนึ่งอัน แต่ว่าก็ยังเหลืออีกหลายอันนะที่ยังทำไม่สำเร็จอย่าง ตามหาฝาเดี๋ยวต้องไปแอบเก็บตอนกลางคืนครับ แล้วช่วงนี้คือนอนไวด้วยหมอให้นอนไวเดี๋ยว คือตอนแรกผมกะว่าจะเริ่มเริ่มหยุดตั้งแต่วันนี้ แต่คิดไปคิดมาเออทำคลิปก่อนดีกว่า เดี๋ยวต้องหาเวลาพักหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ต้องนอนไวนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บทีหลัง ตูมนี่ฟาดไปเลย ก็ผมพกปืนแบบธรรมดามาด้วยนะ <laughs> ปืนใกล้จะพัง อย่างที่บอกครับว่าผมจะพยายามเคลียร์ของให้มันมีพื้นที่ในการเก็บของเยอะขึ้นที่บ้านเราอะนะ ก็เลยเอาอาวุธที่ใกล้ๆพังมาครับ ของบางอย่างแบบ ซ่อม ซ่อมไม่คุ้มเสียเวลาก็เอามาใช้ให้หมดก็ได้ หรือจะเอาไปย่อยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เปอร์เซ็นต์การย่อยปืนผมก็เยอะอยู่นะ จะว่าไป เพราะว่าช่วงเล่นเกมแรกๆก็เอาปืนไปย่อยเพื่อเอาชิ้นส่วนโรงงานนะครับ อ่ะมาถึงชั้นสามแล้วเดี๋ยว ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าผมไม่ค่อยช่ำชองในการลากซอมบี้เท่าไหร่ต้องลองก่อน ถึงแม้ว่าครั้งไม่ไม่แน่ใจว่าครั้งก่อนนี่ลากแบบ perfect หรือเปล่า หรือลากแบบทุลักทุเล แต่ก็ มาลากให้ดูว่าเออมันสามารถลากซอมบี้ได้นะ แล้วมันก็จะประหยัดอาวุธต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธระยะใกล้หรือปืนก็ตาม ใช้แค่ระเบิดสามลูกเท่านั้นนะครับ เอาอย่างนี้นะ แบ่งแบ่งแบ่งง่ายๆนะครับ ซอมบี้กัดเร็ว ซอมบี้พ่นพิษอะไรพวกเนี้ย มันจะใช้ระเบิดหนึ่งลูกในการจัดการนะ ส่วนเจ้าอ้วนเนี่ยจะใช้ระเบิดสองลูกในการจัดการ แล้วก็เจ้ายักษ์อ้วนฉุนะครับ เจ้ายักษ์เถื่อนอะไรแบบเนี้ย ใช้ระเบิดสามลูกในการจัดการนะครับ ถ้าเราลากมาได้หมดเลยทุกตัว แล้วไปตูมทีเดียวนะครับ เท่ากับว่าเราใช้ระเบิดแค่สามลูกในการจัดการซอมบี้ทั้งทั้งชั้นนะ แต่ปัญหาคือ มันต้องลากยังไงนะ <laughs> ให้มันได้ทั้งชั้นเนี่ย คือผมเล่นมา ลากซอมบี้มาประมาณเนี่ย ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สี่ครับ ไม่แน่ใจว่าจะลากได้สมบูรณ์หรือเปล่า ก็คือลองลองลองทำไปอะครับ คือจริงๆก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการลากซอมบี้หรอก แต่ว่า ถ้าเราจะเริ่มเรียนรู้กับมัน หรือแบบลองทำดูก็ไม่เสียหายไง ถ้าเราทำเป็นเราทำบ่อยๆ มันก็จะได้แบบชำนาญมากขึ้น แล้วเราก็จะ ได้ประหยัดอาวุธมีอาวุธใช้ใน ที่อื่นๆมากยิ่งขึ้นนะครับ เนาะ ก็ลองดูแล้วกัน เพื่อแบบผมเป็นตัวอย่างได้ก็ยินดีนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าคลิปนี้มันจะ perfect หรือเปล่าไม่แน่ใจ ต้องขอดู ต้องขอแบบ ลุ้นไปพร้อมๆกันว่าจะ perfect ไหม ส่วน มีคนถามมาว่าอีเวนต์ถัดไปต่อจากนี้จะเป็นอีเวนต์อะไรนะครับ น่าจะเป็นอีเวนต์ตรุษจีนนะครับ หรืออีเวนต์มู่หลานนั่นเอง นะ น่าจะมาปลายปลายเดือนครับ เพราะว่าตรุษจีนมันมาวันที่ ยี่สิบเก้า ใช่ไหม ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ใช่ไหมครับ ไม่มั่นใจเรื่องตัวเลขปฏิทิน อ้าวโดนต่อยเฉยเลย แต่น่าจะเป็นมู่หลานครับ ก็น่าจะเป็น อ่า กิจกรรมสุริยันจันทรานะ ก็จะมีชุด นักรบจีน มาให้เราได้ใส่กันนะครับ แล้วก็สู้กับเจ้าตัวอะไรผมจำชื่อไม่ได้แล้วอะตัวใหญ่ๆ ใส่หน้ากากคนจีนด้วย มีกลางวันกลางคืนอะไรก็ไม่รู้อะนะ ประมาณนั้น เดี๋ยวเอาไว้ใกล้ๆค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับ แล้วก็มีคนถามว่ากระสุนเพลิง ที่ยิงแล้วติดไฟอะไปคราฟในอีเวนต์ไหน ต้องต้องตอบแบบนี้นะครับว่าเมื่อก่อนนะไอกระสุนเพลิงหรือกระสุนไฟที่เรา คราฟใส่ ปืนลูกซองนะครับ จะปืนลูกซองก็ดี ปืนสกาก็ดี ไอกระสุนอันนั้นนะเมื่อก่อนมันจะอยู่ในอีเวนต์หมู่บ้านฮิสเดลิสที่เพิ่งผ่านพ้นไป เมื่อเร็วๆนี้นั่นเอง แต่ว่าปีล่าสุดมันเอาออกไปแล้วครับ ก็เท่ากับว่าไม่มีแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะไปอยู่ในอีเวนต์ไหนแล้วตอนนี้นะ เสียดายมากเลยอะของ rare มากเลย รู้สึกผมจะเหลือปืนลูกซองอยู่กระบอกหนึ่งมั้ง ไม่กล้าหยิบมาใช้เลยทุกคน และไม่แน่ใจว่าเอาไปซ่อมได้หรือเปล่านะ เสียดายเสียดาย เนี่ยแล้วเดี๋ยวผมต้องมาลุย ชั้นสามเขาเรียกอะไรนะ โหมดยากที่ชั้นสามตรงนี้อีกครับ เพราะว่าผมต้อง อ่าสู้กับเจ้าบอสนะ บอสตรงชั้นสามนี่แหละ เจ้าบอสนั่นแหละ มันชื่อเจ้าบอสนะ บอสชื่อเจ้าบอส <laughs> ต้องมาจัดการซอมบี้นะครับ ทำ quest การปล้นไง เดี๋ยวเราจะได้ไปปล้นกันสักทีทุกคนไม่ได้ปล้นนานแล้วอะ ตั้งแต่ มีโซนหิมะมาใช่ไหม พอโซนหิมะเสร็จก็จะมีอีเวนต์หมู่บ้านฮิสเตลิสมาก็ยังไม่ได้ไปปล้นเลย เนี่ยเร็วๆนี้น่าจะได้ไปปล้นกันนะครับ ส่วนหมู่บ้านแสนเหงาตอนนี้ก็ปล่อยปล่อยไปได้เลย <laughs> เรามาเล่น map แบบนี้เราก็จะมีโอกาสได้ตุ๊กตาเพื่อที่เพื่อที่จะเอาไป อ่า ให้กับวิลเลียมเนาะ เอาตัวเขียวครับ เผื่อฟุกได้ปืนเจาะเกราะมาเราจะได้ไปเล่นโหมดยากที่ห้องทดลองท่าเรือกันด้วย เดี๋ยวรออีเวนต์มาก่อน เพราะว่าเราก็อยากได้ ตู้ยา เห็นเขาว่ามันตั้งที่บ้านได้สองตู้นะ ตู้เย็นก็เช่นเดียวกันสามารถตั้งที่บ้านได้สองตู้ ก็อยากได้ตู้เย็นเพิ่มอีกอันหนึ่ง เอามาใส่อาหารนะครับ เราจะได้มี คือตอนนี้ผม เอา ลิ้นชักหนึ่งอันนะไปใส่อาหารครับ อยู่ข้างๆตู้เย็นนะ ถ้าเราได้ตู้เย็นอีกตู้หนึ่งมาก็ดี อย่างที่บอกเลย มันต้อง ตัดสินใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ เฮ้ย อื้อหือ เกือบตาย เราจะไม่ตายโชว์นะ เราต้องรักษาชีวิตตัวเองไว้ครับ ช่วงนี้อากาศหนาวแล้วทุกคนหนาวไหม ตื่นมานี่ขนลุกซู่เลยอะ นอกจากหนาวแล้วมีฝุ่นด้วยนะครับ แถวบ้านผมนี่คือฝุ่นเต็มเลย ฝุ่น พี เอ็ม นั่นแหละ ตื่นมานี่คือคันคะเยอเลยครับ ไม่อาบน้ำไม่ได้เลยนะ มัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนย้อนกลับไปสิบปีก็จะไม่ค่อยมีฝุ่นเท่าไหร่ ไม่ค่อยเป็นแบบนี้ สองสามปีที่ผ่านมาก็คือ เริ่มมีอาการ แพ้ฝุ่นควันพิษอะไรแบบนี้ครับ โลกมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วเนาะ ตั้งแต่สมัยก่อนนะนะ กลับมาตอนนี้ก็ สงสารเด็กรุ่นถัดๆไปอ่ะ ตอนนี้รู้สึกเป็นเจนเบต้าแล้วเนาะ คือเด็กยุคนี้เกิดมาพร้อมกับ เอ ไอ ครับ รู้จัก เอ ไอ กันทุกคนแน่นอนนะ เราก็ต้องปรับตัวครับ Gen X Gen Y Gen Z เนาะ Gen Alpha บั๊กกำแพงก็อย่าลืมฝึกกันไว้นะครับ ใครที่เป็นมือใหม่แล้ว เอ๊ะ มันต้องทำยังไงนะ ก็คือเนี่ย พยายามอยู่ในมุมแบบนี้ครับ แล้วก็วิ่ง ฟันทีนึงวิ่งออก ฟันทีนึงวิ่งออกครับ มันต่อยเสร็จก็วิ่งไปฟันมันแล้วก็วิ่งออกครับ สลับไปสลับมาแบบนี้นะ เขาเรียกว่าเทคนิคบั๊กกำแพงนะครับ แรกๆผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ลองทำดูก็ได้ พอได้มาก็ ใช้วิธีนี้ตลอดเลย ถือว่าช่วยได้เยอะ มันทำให้เราประหยัดอาวุธไปเยอะมากๆเลยครับ ชะอุย อาวุธพัง นี่ตอนนี้ได้ตุ๊กตาเยอะเหมือนกันนะ คือก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยได้มาฟาร์มแถวนี้ไง ฟาร์มตุ๊กตาส่วนใหญ่ผมไปฟาร์มข้างนอก ป่าเขียว เขาแดง เขาเขียว เขาเหลืองอะไรแบบนี้ เพราะคลิปที่แล้วคุณแพนด้าถามมาว่าเจ้าไม้ห้าสิบสองเนี่ย ตกลงอยู่เขาไหนกันแน่นะ จริงๆผมว่าน่าจะโดนทุกคนนะครับ มือใหม่ ผมก็โดน แล้วผมก็ส่ง ส่งเขาเรียกว่าส่งอีเมลไปแล้วอะสงสัยเขาไม่ได้อ่านแน่ๆเลยครับ ส่งเมลไปที่ dev เลยนะ เว็บของ dev ก็คือสรุปง่ายๆนะครับ เจ้าไม้ห้าสิบสองนี้อยู่เขาแดงนะ อ่า แล้วก็จะเจอช่วงกลางคืนมากกว่าช่วงกลางวันนะครับ เผื่อใครกำลังตามหาเจ้าไม้ห้าสิบสองอยู่นะ เจ้าไม้ห้าสิบสองก็คือ อ่า ตำรวจปราบจราจรนั่นแหละ ถือโล่นะครับ แล้วก็จะมีตำรวจอีกคนหนึ่ง เป็นซอมบี้คู่หูนั่นแหละ เจอได้ที่ยอดแหลมหินปูนนะ ถ้าถามแบบนี้แสดงว่าน่าจะทำ quest การปล้นอยู่ใช่ไหม คือโดนกันทุกคนนะ มันแปลมาผิดครับ แปลเป็นไทยมาผิด แล้วก็ไม่ได้แก้ด้วย ส่งเรื่องให้แก้เขาก็ไม่แก้ให้ก็เลยเออ นั้นปล่อยเลยตามเลยแล้วกัน เต็มตัวลาก แต่ต้องเคลียร์ทางตรงทาง ทางตรงทางอะไรแบบนี้ก่อนครับ ทางเบี่ยง ทางหลบทางหลีกให้เรียบร้อยก่อน เพื่อที่จะลากซอมบี้นะครับ ตุ๊กตาบาเลยอะ มีหน้าหลายๆคนบอกว่าอย่าลืมมาเก็บตุ๊กตาที่บังเกอร์อัลฟานะ อันนี้แค่ชั้นเดียวเนี่ย ได้ทุกสีเลย ได้ทุก ได้ตุ๊กตาธรรมดา เคยตุ๊กตา ตุ๊กตาผู้ชาย ตุ๊กตาผู้หญิง แล้วก็ตุ๊กตาเจ้าวิกวันนะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ลายมอไซค์ใหม่ทุกคนนี่ อ่า โอเคเลย เดี๋ยวเก็บถึงกระเป๋าสีเงินอีกอันหนึ่งครับ น่าจะได้กระเป๋ามาอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวขอจัดการซอมบี้ข้างในอีกสองตัวนะครับ แล้วเราค่อยลากกัน มันต้องลากขึ้นบนหรือลากลงล่างนะ <laughs> ไม่ได้มานานมาก เฮ้ย อื้อหือ โดนจนได้ เอาดาบดีกว่า เพราะว่าเจ้า ยักษ์เถื่อนโจมตีแรงต่อยทีเดียวเลือดเกือบหมดหลอด พลาดทีเดียวนี่คือจบเลยนะ ว่าแต่ผมควรจะลากยังไงนะ <laughs> จะไปเริ่มตรงไหนก่อนดีนะ การลากซอมบี้เนี่ย ลากตั้งแต่ห้องนี้ไปเลยมาแล้วก็ไปวนตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้น ต้องเปลี่ยนเป็นทักษะวิ่งด้วย เพื่อความอยู่รอดและปลอดภัยของเรา ชุดใกล้จะพังแล้ว เอา เอาไหนก่อนนี่ <laughs> มันต้องลากจากห้องนี้ปะ หรือต้องเอาไงดีวะ อ่า มันต้องเคลียร์ห้องนี้ด้วย เอา เอาเคลียร์ห้องนี้ก่อนแล้วกัน นี่แน่ เพราะว่าไอ้ห้องข้างบนนี้คือแบบอย่างโหด ซอมบี้อย่างเยอะ เล่นครั้งแรกคือผมตายไอ้ห้องนี้เยอะมากนะ ไอ้ห้องข้างบนเนี่ย ห้องดำๆตรงเนี้ย แรกๆเลยอะ ไม่คิดว่าซอมบี้จะเยอะขนาดนั้น แล้วก็ยังใช้เทคนิคกับบั๊กกำแพงไม่ ไม่เป็น อ่ะ ตามมา ลากตรงนี้เลยแล้วกันนะ จ้าเอ สวัสดี เอาไม่ตามมาละ มาไหม สวัสดีจ้า ลากบนดิ ลากบนแล้วกัน เอ๊ะ มันต้องลากล่างหรือลากบนวะ อืม โดนไป ลากตรงนี้อีกหน่อย ผมว่าลากผิดแน่รอบนี้ สวัสดี อย่าติดนะเว้ย มา น่าจะลากผิด อ่ะ เอาเท่าที่ได้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย แต่มันก็ได้ไม่เยอะนะรอบนี้ จริงๆมันต้องลากลงดิเนอะ ไม่ใช่ลากทางนี้ พลาดแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบหน้าว่ากันใหม่ เอ่อ มานี่ ตามมานี่ จ้าเอ เฮ้ย แต่ว่ามันยังเหลือซอมบี้ตรงห้องพิมพ์เขียว พิมพ์เขียวอ่างน้ำกรดอีกนะ แล้วก็จะมีเจ้ายักษ์ที่มันอยู่แถวๆปากประตูตัวนึงเนี่ยมันไม่ได้ยักษ์เถื่อนเลย <laughs> ไม่คุ้มอ่ะ อืม เอาไงดีวะ ผมว่ามันได้อีก มันลากมาได้มากกว่านี้อีก คือแค่นี้มัน มันน้อยไปอ่ะ มันไม่คุ้มกับลูกระเบิดที่เราต้องใช้อ่ะ เอาไงดี ไปลุยต่ออีกรอบไหม ไปล่าอีกรอบดีกว่า ยอมเสียเลือดนิดนึง ฮิวเลือดให้ทันเนาะ เพราะว่าแค่นี้มันไม่พออะทุกคน มันไม่คุ้มครับ คือเจ้ายักษ์เถื่อนน่ะ มันยังขาดเจ้ายักษ์เถื่อนเห็นปะ เอ่อ อืม ไปเกมตัวครับ โดนต่อยนิดนึง ปึ๊บ นี่ไงมาแล้วหนึ่งตัวสองตัวเอ้ามันกำลังมา แอกเกือบตาย มันยังมีห้องนี้อีกห้องหนึ่งนะนี่ตรงนี้ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ห้องนี้อีกห้องหนึ่ง นี่ห้องนี้ที่ยังไม่ได้แลกไม่ได้เรียกมาเลยเนี่ย ฮัลโหลสวัสดีนี่เอาไม่มาด้วยเว้ย จะตายก่อนหรือเปล่า จะโดนตบตายก่อนไหมเนี่ย อึดอึดอึดไม่น่าเข้าห้องนี้เลย เข้าข้างๆดีกว่าเดินไวหน่อยอึบ โอเค ถ้าไม่ใช่ความทุลักทุเลนี่ ถ้าอ่ะเดี๋ยวนะต้องต้องบอกว่าอะไรนะต้องบอกว่า เอ่อ ถ้าไม่มีการทุลักทุเลเนี่ยไม่ใช่ช่องผมนะ มันต้องแบบ สไตล์นี้แหละ พลาดบ้าง perfect บ้างสมบูรณ์บ้างต้องประมาณนี้นะ ไปเร็วๆลากซอมบี้มาก่อน ฮึบวิ่งไปเลยอือหืออืม มีดักตรงนี้ด้วย โอเครอบนี้น่าจะได้หลายตัวนะครับแต่มันก็ยังเหลืออีก สองสาม ตัวมั้งที่เรายังไม่ได้จัดการ เดี๋ยวเราให้มันเดินมา ใกล้ๆนั้นละกันนะครับ เกมตัวใช้ระเบิดสามลูกอย่างที่บอกนะไอ้ตัวเขียวๆเนี่ยใช้ระเบิดอ่าระเบิดลูกเดียวมันก็ตายแล้วนะครับ ส่วนเจ้าอ้วนเนี่ยใช้ระเบิดสองทีมันก็ตาย แล้วก็เจ้า ยักษ์เถื่อนใช้ระเบิดสามลูกมันก็ตายเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรารอใช้พร้อมๆกันนะครับ ครบยังอะ สองตัว มีอีกปะยังไงกำลังเดินมารอแป๊บนึงนะทุกคน รอเจ้าอ้วนเยื้อนย่างเข้ามาก่อนนะครับ เร็วๆอยากใช้ระเบิดแล้ว <laughs> ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยไม่กล้าใช้แบบนี้นะ เพราะคิดว่าไม่น่ารอด ปาระเบิดไม่เป็นด้วยสรุปก็คือไม่ต้องปาครับหย่อนอย่างเดียว กดหย่อนอย่างเดียวเนี่ยแบบเนี้ย ลบ อมเห็นไหมสีเขียวไปละ แต่ยังเหลือเจ้าอ้วนฉุกับเจ้ายักษ์เถื่อน ลูกที่สองเจ้าอ้วนเถื่อนเฮ้ยเดี๋ยวนะเจ้าอ้วนฉุจะตายมาก็จะเหลือเจ้ายักษ์เถื่อนครับสองสามตัว เรียบร้อยเห็นไหม ไม่ต้องใช้ปืนอะไรเลยลากอย่างเดียว แต่มันก็จะมีบางห้องที่เรายังไม่ได้ไปสู้เดี๋ยวต้องไปเก็บด้วยนะ บางห้องเราก็ยังไม่ได้ไปค้นของครับ แถมแต้มฤดูกาลยังเพิ่มด้วยนะ เหลือ quest อะไรอ่ะ ฆ่าเจ้าอ้วนโชยี่สิบห้าตัวแล้วก็เก็บแต้มใช่ไหม เดี๋ยวแอบไปเล่นได้ชั้นหนึ่งชั้นสี่นะไอ้ชั้นสองชั้นสี่ ได้ลุยแน่นอน ระวังแก๊สนะทุกคน แต่ถ้าใครใส่หน้ากากกันแก๊สมาก็ไม่ต้องกลัวเรื่องแก๊สเอ้ยไม่ไม่ต้องกลัวเรื่องแก๊สพวกนี้ได้นะครับ วิ่งผ่านไปได้เลย ไปค่อยๆเคลียร์ทีละห้องครับ ห้องไหนที่เรายังไม่ได้ค้นของ ห้องนี้ค้นแล้ว ห้องนี้มีเจ้ายักษ์เถื่อนตัวนึง อ่า ลืมเปิด แต่สู้ได้อยู่ มา มาเก็บแต้มฤดูกาลนะทุกคน อื้อหือ คือเราทำบั๊กกำแพงได้มันก็ต่อยทะลุกำแพงได้เหมือนกันนะทุกคน ต้องระวังด้วยนะ แล้วดูกล่องพยาบาลเหลือสี่ เอ้ย ผ้าพันแผลเหลือสี่ จะพอปะ น่าจะเหลืออีกสองตัวนะครับ ห้องที่ผมไม่ได้ลากสองห้อง ห้องลับ เก็บของที่เราคิดว่าน่าจะได้ใช้ดีกว่า ของบางอย่างมันอยู่เต็มบ้านแล้วทุกคนเอาไปก็เท่านั้นน่ะ เต็มบ้านเต็มเมือง ห้องนี้ยังไม่ได้ค้นเพราะว่าเราลากซอมบี้ไป โอเค ตรงนี้ ตรงนี้มีซอมบี้นี่ไงตัวนี้ครับ แล้วก็อีกห้องนึงที่ยังไม่ได้ไปสู้กับเจ้ายักษ์เถื่อนเนาะ กระป๋องสีไม่เอา เอาอลูมิเนียมดีกว่า ถิ่นฐานก็ยังไม่ได้ไปทำของเพิ่มเลย จะพลาดไหม พลาดตลอดนะบางทีกะจังหวะพลาด นี่ไง นี่ไง ใช้ไม้กรอบแล้วกันครับ ประหยัดดี อืออื้อหือนี่ไงพลาดจนได้ เจ็บปวดรวดร้าว เรียบร้อย ยังเหลืออีกตัวนึงนะ ผ้าพันแผลเหลือหนึ่งอ่ะทุกคน คิดว่าจะรอดไหม ต้องใช้สตินิดนึงนะครับ หมายถึงผมเนี่ยใช้สตินิดนึง ฐานแล้วกัน เอาไปย่อยเป็นทองแดง ต้องให้มันใกล้ๆกำแพงหน่อยยังไง เรียบร้อย โอเค น่าจะเคลียร์ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็สู้กับเจ้าบอสแล้วเราก็ไปปล้นบ้านกันดีกว่าเนาะ น่าจะเคลียร์ครบทุก ทุกซอกทุกมุมแล้วนะ สำหรับบังเกอร์อัลฟาชั้นสามนะครับ ห้องแก๊สไม่เข้าอยู่แล้ว เพราะว่าไม่มีหน้ากาก และของที่อยู่ข้างในก็ไม่คุ้มด้วย ก็เลยไม่เข้าดีกว่า ก็เช่นเคยนะครับ ก่อนจะจบคลิปใครชอบเกมนี้อยากเห็นผมเล่นเกมนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเข้ามาตอบทุกคนนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมช่วยกันกดด้วยนะครับ อยาก ไปถึง หนึ่งหมื่น ซับไวๆ โอเค กล่องสุดท้ายสำหรับชั้นนี้ โอเคไม่เอา <laughs> งั้นคลิปนี้ทุกคนเดี๋ยวผมขอจบไว้ที่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม
จะมีสักวันไหมที่เราจะได้เจอกัน ฉันนั้นคิดถึงเธอตั้งมากมาย ในที่ที่ฉันอยู่คือที่ที่เราเคยชิดใกล้ภาพความทรงจำมากมายอยู่ตรงนี้